เอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกิ่งนะคะวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ บนรถ <laughs> ใช่ เพราะว่าเราอ่ะกำลังจะไปที่เอ่อ สนามหญ้าเทียมอยู่ปราสาทนะคะ ก็เป็นสนามหญ้าเทียม นั่นแหละ นี่ก็มากับเซเลบท่านหนึ่งนะคะ แต่อ่าไม่เห็นนะไม่บอกหรอก เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเดี๋ยวก็รู้เนาะเนาะเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามนะคะ วันนี้จะไปเตะบอลนะคะ แบบว่า อืม คลิปเหมือน feel feel เหมือนออกกำลังกายใช่ออกกำลังกายเหมือน feel เหมือนคลิปคลิปนี้เลยเนี่ย ที่ นักบอลท่านหนึ่งนะคะ กลับมา บ้านก็พามาออกกำลังกาย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอัดคลิปอีกแล้วเราก็เลยจะไปอัดกันนะคะ แล้วก็อาจจะมี challenge นิดนึงนิดนึงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่จะขึ้นคลิปแล้วยังพูดไม่จบเลยบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันสนาม เออนี่ก็อยู่กันสามคนในสนาม ต่างๆนานาก็เราจะมาเล่นบอลแบบเหมือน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 คลิปที่แล้วอ่ะใครอยากย้อนดูคลิปเก่าก็ย้อนดูได้นะ เดี๋ยววันนี้มาท้ากันดีกว่าเตะชนคานให้ได้ดิจาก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 กลางสนามอ่ะจากครึ่งครึ่งสนามอ่ะ ใช่ อุ๊ย <laughs> อะไร อะไรคือเออมาเดี๋ยวเราไปเล่นกัน เอาให้พร้อมดิ ยูเข้าแก้ตัวเยอะจังวะ นี่ก็เตะให้โดนดิ โดนคานเนาะไม่ได้โดนเสาเนาะ ไม่ได้ ดูเด็กเก็บบอลของเราดิ โอ้ เอ้ย สามเหลี่ยมด้วย มันง่ายจังวะ มันดูง่ายไปปะ โอ้แน่จริงก็ลองเตะแบบตอกส้นชนคานดิ
โอ้โห
<laughs> เอาดิแน่จริงอ่ะคนจริง
กูเจอเป้าแล้วเจอเป้าแล้ว
คนจริง <laughs> เจอเป้าแล้ว เจอ
อากาศดี เหงื่อหนูแตกเลยเหงื่อหนูแตกเลย
เหงื่อจะแตกเลย คนที่ไหนวะ นี่นะคะเราก็จะให้ตังนะคะเดาะบอลร้อยครั้งแบบห้าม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 บอลหล่นนะเอาเอาเลย
เฮ้ย
เอา
ตัดออกอะเมื่อกี้
ไม่ <laughs> เอาเลย
เอาตัดตัดจริงเอา
เอาโอเคเอาตัดให้ก็ตัดให้ เอาเร็ว ร้อยครั้งนะ จำกัดเวลาด้วยได้ปะ
ไม่ได้
โอ้โห
หนึ่ง
หนูจ้า
สี่ห้าจะได้มานับหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสามสี่สามห้า
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสามสี่
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
หลอกหลอก
ห้าเอ็ดห้าสอง
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบสิบเอ็ดเก้าสองที่จริงดอดได้เยอะสุดเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ เท่าไหร่ละ
ไม่รู้อ่ะไม่นับหนึ่งหนึ่งไม่ดิ <laughs> ทำได้นะคะทุกคนถึงแหละอะเพราะว่าตอนที่เราพูดก็เหลือแค่สิบอะ เฮ้ยแล้วถ้าโมงเอ้ยถ้าถ้าถ้าอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะคนเดียวอะไอ้ไอ้นั่นอะหม่งเล่นคนเดียวอะได้ปะ มันหม่งเล่นคนเดียวได้ปะ อ้าวพูดคนเดียวแล้วเอาแล้วเอาแล้ว งานนี้หา
เพลงป่าเนี่ยว่ะ
ฟ้าเปิดเปล่าทุกคนเราก็เข้ากลับเข้ามาในสนามอีกครั้งเพราะว่าเมื่อกี้ต่างๆอ่ะไปเตะบอลกับป๋าเล่นก็คือตอนนี้ก็เขาก็ชวนกิ่งมา เตะบอลเล่นเดี๋ยวเราไปเตะกับน้องเนาะ
ดูกันนะคะว่ายูทูบเบอร์คนนี้จะทำได้ไหม เออ
เออมันใกล้ไป อันนี้ดีแล้ว ทำไมเตะแรงวะ โอ้ รับไม่ได้อะคิดดูดิโอ้ โอ้
ถามเธอ เธอใครจะบ้างฉันดู
โอ้แค่นี้ก็รับไม่ได้อ่ะ
ร้องไม่เป็น <laughs> ร้องเพลงนี้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ดูบอลดิ พี่ร้องไม่เป็น แล้วน่าก็เพนตามบอลดี
เล่นทำบอล โอ๊ยไม่ทันบอลมันวิ่งเร็ว เย้ yes
เขาเรียกเขาเรียกทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์กเหรอคะ
เออสองคน
สองคนพี่น้องเตะบอลไม่มีสามคนเหรอคะ
สามคนถือกล้องอยู่เอ้ยเอ้ย
เดือดจ้า มาแล้วพี่เกียง
ขายไม่หายพลิกเลย
ขอ ขอขอก่อน อ่ะพี่ถ่ายเองก่อนใช่ไหม มันนะ
อะไรอ่ะ อ่ะหายก็ได้ โดนด่าใจใจก็คือด่าแล้วว่าด่าอะไร ว่าแล้วต้องโดนด่าเห็นไหมใจใจก็คือด่าแล้ว อ่ะมามา อ้า เออเจ็บว่ะ สุด เมื่อกี้ อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรวะ
บอลอัดหน้า
เออ อู้เขาเจ็บอ่ะโดนปากอย่างเงี้ยแล้วก็โดนจมูกอ่ะอู้
อู้
โอ้ซิลิโคนหัก
ปากอะไรรู้ไหมปากกันเนี่ยเลยพี่ปากบวมอู้
เอ้ย อู้เขาเจ็บอ่ะทำเองนะไม่ใช่ไม่ไม่ได้ทำก็คือรับมันแบบเอาเอาเข่าดันขึ้นแล้วมันก็ตึงหน้าตัวเองอ่ะ โอ้ อ๋อ เจ็บ นั่นเหรอแค่ลูกบอล
หนึ่งสอง
<laughs>
มาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ โดนนะระวังเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนไหมเมื่อกี้ ไม่โดน ไม่โดนใช่ เร็วๆเฮ้ยเดินงานเร็วๆหน่อยเฮ้ย เร็วหน่อยเนาะ เฮ้ย เด็กเก็บบอลที่นี่นี่ พรุ่งนี้แหละจะเล่นตัง เอออะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น โอเค มามามาดูต่อไปมา อันนี้นานละ อันนี้นานเกินไปแล้ว
พร้อมแล้ว
มา
ดาวออก
อันนี้ลูกที่สี่แล้วนะ
พี่จะยิงแรงแล้ว เออ
<laughs>